เดี๋ยวอันนี้สาธิต Janu Srisasana นะครับ เป็นการยืดน่องนะครับอตอนแรกเราส่งเท้าไปข้างหน้านะครับ ของสองขาที่ติดกันแล้วส่งไปข้างหน้าใช่ไหมครับ เราจะพับขาด้านหนึ่งเข้ามาก่อนนะครับอ่าเริ่มจากขาขวาแล้วก็เหยียบลงไปที่ ต้นขาซ้ายด้านด้านด้านในนะครับ อย่าลืมเหยียดขาซ้ายให้ตึงนะครับ แฟลต แฟลตเข่าออกไปด้านข้างนะครับลำตัวตั้งตรงไปทางด้านหน้าของห้อง พยายามยืดส้นเท้าไปด้านหน้าเยอะๆไกลๆ เข่านะครับ จะเหยียดตึงน่องก็จะตึงตามไปด้วยนะครับอ่าแล้วเปิดปลายเท้าเข้าหาลำตัว ให้ขา active นะครับขาซ้ายนะครับ พร้อมแล้วจะหายใจเข้าลึกออกยาวไปพร้อมกันพร้อมค้างท่านะครับ พร้อมแล้วหายใจเข้า หายใจออกครับเขม่าท้องก้มพับลำตัวจากข้อต่อสะโพกยื่นคางไปไกลด้านหน้านะครับ หลังจะแฟลตแล้วเหยียดตรงลงมา มือถึงเท้าเมื่อไหร่จับเท้าเบาๆแล้วหายใจเข้าหนึ่งครั้ง หายใจออกนำหน้าท้องแนบต้นขาศีรษะจรดเข่าครับ ตามองตรงไปด้านหน้านะครับหรือมองที่เท้าไว้ พยายามออกแรงเหยียดเข่าให้ตึง น่องก็จะตึงตามไปด้วยผลักส้นเท้าไปด้านหน้าไกลๆห้า สี่ สาม สองหนึ่งหายใจเข้าโค้งหลังขึ้นมาชูแขนทั้งสองขึ้นเหนือศีรษะ หายออกลดมือลงมาข้างลำตัวผ่อนคลาย หลังจากนั้นก็ switch side นะครับอ่าเหยียดขาขวาไปด้านหน้าบ้าง เหมือนเดิม flex ปลายนิ้วเท้า ขาซ้ายพับเก็บกลับเข้ามา เอ่อ space มันมีจำกัดครับที่นี่นะครับอ่ะสมมุติว่าเราเก็บกลับเข้ามาแล้วนะครับแฟลตเข่าลงนะครับ อันนี้เป็นโซฟาเนาะอ่ะก็มาหายใจเข้า หายใจออกเขม่าท้องก้มพับลำตัวจากข้อต่อสะโพกมา ยืดคางไกลๆยืดหลังยาวๆขาเหยียดตึงตลอด มือถึงเท้าหายใจเข้า หายใจออกเขม่าท้องก้มพับลำตัวจากข้อต่อสะโพก ยืดคางไกลๆหลังจะเหยียดตึงห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหายใจเข้าโค้งหลังขึ้นมา หายใจออกหายใจออกผ่อนคลาย ลองทำกันดูนะครับ จะยืดเหยียดลองดีๆเลย บ๊ายบาย